กลับมาในช่วงนี้เอาใจคุณผู้ชมที่ชอบของใหญ่ของยาว
อุ๊ยตายตกใจค่ะ
<laughs> ที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นพืชผักคุณผู้ชมนั่นก็คือ
ค่ะ อ๋อ
น้ำเต้า
ชอบสิอะไรที่เป็นผักอันใหญ่ๆผลไม้ใหญ่ๆ
น้ำเต้ายักษ์ใหญ่แล้วก็มีแบบยาวๆด้วยนะ
โอ้โฮทานได้ใช่ไหม
โอ้โหไปดูกันหน่อยแล้วนอกจากนี้ยังมีสับปะรดอีกด้วยเดี๋ยวจะพาไปชมกันครับ ทานได้ที่เห็นอยู่ตอบเลยว่าทานได้
ทานได้ แต่จะทานหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> แต่ทาน ไม่หมดแน่นอน
ทานกันกี่คนดีคะ
ครับที่เห็นโอบรัดอยู่ครับนี่ก็คือน้ำเต้ายักษ์นะครับผลอวบอ้วนเลยใหญ่ยักษ์เลยทีเดียวมีเส้นรอบวงประมาณ 80-100 เซนติเมตรนะครับยาว 60 เซนติเมตรน้ำหนักเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 50-70 กิโลกรัมครับ
ค่ะ
โดยคุณอำพรไพศูนย์เจ้าของไร่ภูฟ้าใสอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับเล่าว่านำเมล็ดพันธุ์น้ำเต้ายักษ์นี้นะครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่มาปลูกเอาใจนักท่องเที่ยวครับให้แวะเข้ามาชมและถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกซึ่งน้ำเต้ายักษ์มีด้วยกันอยู่4ซุ้มนะครับนอกจากนี้ยังมีน้ำเต้าขนาดใหญ่ยาวด้วยเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับเป็นพันธุ์ของอำเภอภูเรือด้วยซึ่งน้ำเต้าขนาดใหญ่ยาวเนี่ยเมื่อผลโตเต็มที่นะครับจะมีความยาวกว่า1 เมตรครึ่งจนถึง 2 เมตรแบบยาวๆที่เห็นนี่แหละครับ
โอ้ ตัวเท่าคนเลยอะ
ใช่ส่วนเส้นรอบวงอยู่ที่ประมาณ 20-30 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักก็น้อยลงมานิดนึงก็คือ
ค่ะ
20-30 กิโลกรัมครับ เอาละไปดูสับปะรดกันหน่อยสับปะรดพันธุ์ใหม่เขาบอกว่ารสชาตินี่สุดยอดเลยนะครับสับปะรดพันธุ์นี้ครับมีชื่อว่าหอมทองเมืองราชเป็นสับปะรดสายพันธุ์ใหม่ของอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีจุดเด่นก็คือมีกลิ่นหอมรับประทานแล้วไม่กัดลิ้นนะครับและที่สำคัญยังสามารถเก็บไว้ได้นานกว่า10 วันอีกด้วยที่ชอบที่สุดก็คือทานแล้วไม่กัดลิ้นนี่แหละสับปะรดทานไปเยอะๆมันจะกัดลิ้นไง
ใช่ ถูก
ดื่มน้ำเปล่าตามเข้าไปนี่รู้เรื่องเลย
อืมค่ะ
อ่ะ ผู้สื่อข่าวนะครับไปถามคุณนี้ครับลุงเชาการสมทบเกษตรกรในกลุ่มสมาชิกสหกรณ์ปฏิรูปที่ดินบ้านโป่งกระทิงเล่าว่าสับปะรดสายพันธุ์ใหม่นี้นะครับมีเกษตรกรเริ่มปลูกแล้วคาดว่าไม่เกิน 30,000 หน่อเนื่องจากราคาหน่อพันธุ์ค่อนข้างแพงครับในพื้นที่1ไร่สามารถปลูกได้ 7,000 หน่อครับซึ่งข้อแตกต่างของสับปะรดสายพันธุ์หอมทองเมืองราชกับสายพันธุ์ปัตตาเวียคือหอมทองเมืองราชจะมีความหอมเนื้อจะมีสีเหลืองตลอดทั้งลูกและยังเก็บรักษาเอาไว้ได้คงทนและนานกว่าพันธุ์อื่นนะครับส่วนการตั้งชื่อว่าหอมทองเมืองราชก็เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีต่อเกษตรกรไทยครับ และหลังจากนี้นะครับคาดว่า เมื่อเกษตรกรปลูกสับปะรดสายพันธุ์หอมทองเมืองราชกันมากขึ้นจะเป็นที่นิยมของลูกค้ามากขึ้นราคาส่งออกน่าจะไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ30 บาทแล้วก็เตรียมส่งออกไปยังต่างประเทศมีเป้าหมายอยู่แล้วคือศรีลังกาและญี่ปุ่นนะครับ
คุณลุง
น่าลองทานดูเหมือนกัน รับรองว่าคงจะหวานหอมลิ้นน่าดูเลยนะคะ
ครับ อืม
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ต้องบอกว่าอากาศเนี่ยยังเย็นสบาย เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์กันต่อนะคะ พาไปติดตามความสวยงามของธรรมชาติ รวมไปถึงวิถีชีวิตของคนเขาค้อกันด้วย ติดตามได้กับคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
เขาค้อถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวในฝันของหลายคน อยากจะไปสัมผัสกับอากาศเย็นสบาย วิวป่าภูเขาสวยงามชิลๆกันไปครับ และยิ่งช่วงนี้มีสตรอเบอรี่สดๆจากสวนขายกันริมทาง บางที่ก็ให้นักท่องเที่ยวได้ลงมือเก็บเองกับมือด้วย
หวานฉ่ำมาก เฮ้ยนี่เด็ดสดๆจริงนะเนี่ย รสชาติดีมาก
แต่ก็มีร้านหนึ่งนะครับที่ขายทั้งสตรอเบอรี่และพืชผลทางการเกษตรหลายอย่าง น่าสนใจมากๆครับ
ที่เราขายอยู่หน้าร้านก็จะมีพวกพริกยำ แล้วก็ขนง แหนงแล้วก็มะเขือเทศ พริกไทยอ่อน แล้วก็สตรอเบอรี่ ส่วนมากนี้จะเป็นไร่ของไร่เราปลูกเองหมดเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ใช่ช่วงปีใหม่หรือช่วงเทศกาลนี้ก็ตกเฉลี่ยก็ประมาณ หักต้นทุนกำไรก็อยู่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาท ถ้าปกติที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ประมาณ 1,000 2,000
รายได้ถือว่างามทีเดียว เพราะปลูกเองขายเอง แบบนี้ต้องขอบุกสวนซะหน่อย ช่วยเก็บสตรอเบอรี่สดๆกันเลยครับ
คำเดียวเลยนะฮะ รสชาติใช้ได้
สตรอเบอรี่มีทั้งหมดประมาณ 2 ไร่ แต่ก็มีพืชอีกหลายอย่างครับ เพราะว่ามีแนวคิดคือทำเกษตรแบบผสมผสานไม่ปลูกพืชชนิดเดียว
ครับ
ทำแบบเกษตรผสมผสาน คือสตรอเบอรี่ก็มันเต็มที่ก็ประมาณ 6 เดือน พอหมดสตรอเบอรี่ผมก็จะลง
ครับ
อย่างอื่น พืชอย่างอื่น คืออย่างเป็นสมมุติว่าเป็นแตงมั่งเป็นพริกมั่ง
นี่ก็เป็นแปลงถั่วพูนะครับ เป็นถั่วพูรุ่นสุดท้ายแล้วครับ ก็จะไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว ตอนนี้คุณน้าก็กำลังขุดหลุมเพื่อที่จะปลูกเสาวรสต่อเลยนะครับ ก็เป็นการปลูกพืชแบบผสมผสานทันทีเลย แล้วก็มีนี้ด้วยต้นอะโวคาโดครับ อีกประมาณ 3 ปีก็จะเก็บลูกขายได้ เป็นตัวอย่างนะครับในการทำเกษตรแบบผสมผสานได้อย่างลงตัวทีเดียวครับ จะมีผลผลิตขายตลอดทั้งปีเลยครับ และนี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่มีการปลูกเพื่อที่จะขายเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอะไรครับพี่ป้อม
อ๋อมะละหวานครับ
มะละหวานมะละหวานนี่คือหวานจริงๆใช่ไหมไม่ได้ขมใช่ไหม
แมว หวานจริงๆครับ
ฟักแม้วนี่เคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยกินเหมือนกัน คือเราจะเอาไปทำอะไรกินได้บ้างครับตรงนี้
ส่วนมากจะต้มจืดกับผัด
ต้มจืดแล้วก็ผัด กินสดๆเหมือนมะระได้ไหม
กินสดก็ได้
ได้เหรอครับรสชาติยังไงหวานจริงหรือเปล่า
ได้ครับลอง
ความจริงแล้วพี่เขาบอกไม่ทันนะครับ กินสดๆได้แต่ต้องปลอกเปลือกออกก่อน ไม่เป็นไรครับ ของเขาปลอดสารพิษ ฝักแมวเนี่ยกินได้ทั้งลูกแล้วก็ยอด ขายได้ราคาดีอีกด้วย เห็นแบบนี้ไม่ได้จ้างใครนะครับ คนในครอบครัวช่วยกันทำช่วยกันขาย ยึดหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยนำมาปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่ ที่สำคัญไม่มีแนวคิดที่จะขายที่ดินให้นายทุน เพราะได้รับการจัดสรรตกทอดจากบรรพบุรุษ ก็ตั้งใจจะทำเกษตรแบบนี้อยู่อย่างพอเพียงพอดีที่เขาค้อครับ
ช่วงท้ายของรายการแบบนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ร่วมสนุกกับเราในการส่งบทกลอนดีๆในช่วงวันวาเลนไทน์มาให้เรานั้นได้อ่านกันแล้วก็เรานั้นได้คัดเลือกมาแล้วหนึ่งคนที่ถูกใจ
ค่ะ ใช่แล้วขอเป็นข้อความนี้แล้วกันนะคะคนอื่นไม่ต้องน้อยใจถึงน้องจะไม่ใช่แม่นาคแต่ว่ารักพี่มากๆนะคะ
อะไรเอ่ย ครับ <laughs> แหมซาบซึ้งกินใจแถมมีคำๆนิดๆ
ใช่น่ารัก
เอาล่ะคุณผู้ชมครับหมดเวลาของตลอดข่าวในวันนี้นะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าส่วนช่วงนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ